และเชื่อไหมคำว่าโลภเนี่ยนะ กรรมฐานขี้โกรธสันโดษขี้ขอ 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 ท่านเชื่อไหม ขอเนี่ยคือความ แหมอย่าไปอธิบายเชื่อเลยไอ้นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วไอ้คำว่าขอเนี่ย ท่านรู้มันเป็นหลานของไอ้ไอ้โลภะ ใช่ไหม พิจารณาก่อนนะ ขอเขาเนี่ย ใช่โลภไหม เอาไปคิดก่อนนะแล้วกว่าการบ้านเขาเนี่ยไปคิดเลยคิดทั้งชีวิตเลยว่าใช่ไหม ถ้าเราสันโดษเราไม่ขอแล้วครับ เอากรรมเป็นเครื่องตัดสิน คนทุกคนนะร้อยคนนะมนุษย์พุทธศาสนิกชนนะ เรื่องกรรมเจ็ดสิบครับเรื่องพระไตรลักษณ์ที่เรามาวิปัสสนาจารย์เนี่ยยี่สิบ อีกสิบนี่เรื่องอะไรเดี๋ยว เมื่อวานพิจารณาถึงอีกสิบ เรื่องอะไรวะจำไม่ได้เลย เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ อ่า ถึงพูดเรื่องเชื่อนะเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยเจ็ดสิบแต่กรรมเนี่ยเชื่อสุดท้ายเนี่ยกรรมเนี่ยผมไม่นานลึกลงไปนะคนที่เชื่อกรรมแยะเลยสร้างภาพแยะเลย พระเถระชีเป็นบอกแม่กรรมอย่างงู้นอย่างนี้กรรมดีกรรมไม่ชั่วรู้พระเจ้าถึงตัดไม่ได้ทำคุณหกไงปัจจตังเวรู้ได้เฉพาะตอนต่อยหน้าอย่างแล้วหลังอย่างเป็นพระเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดหลวงพ่อใหญ่ถึงบอกไง เดี๋ยวท่านตอบนะ พระน้อยปกครองยาก พระมากปกครองง่ายเคยได้ยินไหม ของอาจารย์ใหญ่ อ้าวใครตอบได้ทำไมพระน้อยปกครองยาก ฮะ ก็เป็นพระไงก็เห็นหัวโล้นเห็นหงเหมือนกัน ภาษาน้อย ฮะ ถ้าผมไม่หมอผมจะจ่ายยาไงจ่ายยากเว้ย อธิบายอธิบายชื่อยาให้ถูกหน่อย พระน้อยปกครองยาก อ่าแม่ตองเห็นก็บอกที่ตีนผมเจ็บจะได้ยาทาตีน จบถูกต้อง หิริโอตตัปปะถูกไหม ทำที่ท่านว่าคือหิริและโอตตัปปะความละอายแก่ใจและความเกรงกลัวบาปตรงประเด็นไหม เนี่ยยาที่ผมยาที่ผมจ่ายให้ นี่หลวงพ่อใหญ่เป็นคนฟังสองปีได้รุ่นไหนรุ่นสี่เจ็ดมันแปลว่าอะไรอาจารย์เอ้าหิริโอตตัปปะโอ้ สองปีครับ พระยาก อาพระมากปกครองง่าย พระตอนนี้ที่นี่นะร้อยกว่าสองร้อยเกือบสามร้อยไม่เกี่ยวกับบัญชีนะปกครองง่ายเพราะพวกท่านมาแสวงบุญไงแสวงปัญญาพวกนี้มีหิริโอตตัปปะแต่ไม่ได้มีทั้งหมดนะบางท่านก็มีบางท่านไม่มีนะไปเห็นกันตอนนอนนะอยู่กันเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวเห็นลาย เสือตอนนี้ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวอยู่นานสิงก็อยู่ด้วยกันนานๆที่จะรู้ฮะ โลภโกรธหลงได้เห็นหมด สุดท้ายไปเห็นเรื่องจริงๆเห็นพี่น้องนะเนี่ยโอ้โหคบกันเล็กๆโตๆนะโอ้ยกูรักมึงรักกูพอสมบัติแบ่งตรงปั๊บ เป็นไง รักกันไหม พี่น้องสองคนรักกัน ขอไม่มีงานทำไอ้เจ้าของร้านซาเปาไปได้นิทานเล่าอีกทีโอ้ยสองคนมันรักกันดีเว้ยเฮ้ยซาเปาไปกินเว้ย กินไปตั้งกินโคนไม้ไอ้เทวดาเห็นว่าโอ้ยพี่น้องมันรักกันกินกันทุกวันไอ้พี่แบ่งให้น้องน้องแบ่งให้พี่เทวดาเฮ้ยสงสารว่าไอ้มีบุญเก่าไปส่งให้มันรวยไป ก็คือมันนอนหลับในมิตรทองมันสองลังทองแท้ เช้ามันตื่นขึ้นมันรู้เลยปลุกกันให้ทองเงินก็ไปเช็คทองแท้ครับสองลังเทวดาอยากให้มันรวยไง สุดท้ายเฮ้ยเจอแล้วทองแล้วมันเช็คไว้เรียบร้อยเตรียมขายกูจะรวยนะนี่กูจะรวยนะซื้อลอตเตอรี่แต่ยังไม่ได้ไปตรวจว่าถูกไม่ถูกปัง เฮ้ยฉลองฉลองไว้ทางโลกนะมึงทำกับแก้มเดี๋ยวกูไปซื้อสุรา ฉลอง เอาเลยครับเวลาฉลองก็ไอ้ไอ้พี่กินเสร็จเฮ้ยกูรู้สึกมึนหัวตาลงตาลายพี่ผมขอโทษนะยกมือผม ผมใส่ยาพิษไปไว้ในอาหารนะ มึงใส่ทำไมอ่ะ ก็ผมกลัวสมบัติแต่ถึงปล่อยผมแบ่งให้พี่แล้วผมใช้ไม่พอเดี๋ยวผมมีครอบครัวในอนาคตผมไม่รู้จะใช้ยังไงครับผมแบ่งพี่สักพักไอ้น้องอ่ะ โอ้ยอาการผมมี พี่ทำไมผมเป็นอาการเดียวพี่กูก็ใส่อาหารไอ้ยาพิษในเหล้าเหมือนกันกูก็ความเห็นเหมือนกับมึง ท่านว่านิทานคตินั้นจริงหรือไม่จริง คนยังไม่มีครอบครัวท่านไม่รู้ถามคนที่มีครอบครัว เจอหมดแหละชีวิตอ่ะ ผมที่เจออาศัยวิกฤตให้เป็นโอกาสผมพี่น้องโกงผมตลอดดีผมมีธรรมะไง สิบกว่าปี สมบัติเขาแบ่งกันใช้ช้องหมดผมใช้ กรรมของเราอย่างน้อยเรามีสิทธิ์เหมือนกัน แต่ว่าวิกฤตตอนนั้นผมถือผมภูมิธรรมผมมีเฮ้ยทำให้เราสุขใจเห็นร่องทางเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์ด้วยปฏิบัติมาเรื่อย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  จนเดี๋ยวนี้ไม่มีพี่น้องครับเพื่อนผมมีเพื่อนผมขออภัยนะ รักกับนั้นนะ ผมถือศีลหมด เพื่อนผมนะผมถึงไม่ไหลไปที่ชั่วไงแล้วก็ถือศีลแปดตลอด